อ่ะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีด้วยนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้กัน เครื่องนี้จะอยู่ในงบประมาณที่ 20,000 นิดนิด20,000 นิดๆก็คือ 21,500 บาทนะครับ 21,500 บาท ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นประกันของ I have ทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นการ์ดจอนะ คือลูกค้าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเพิ่งสั่งตัวเครื่องนี้มาเมื่อเดือนที่แล้วเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น CPU เอย Mainboard เอย RAM M.2 Power อันนี้อายุอยู่ประมาณ 1 เดือนเอง เขาเพิ่งซื้อเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาประมาณวันที่ 20 หรือ 24 ผมจำไม่ได้ละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดใต้คลิปแล้วกัน โอเค แต่การ์ดจอเนี่ยลูกค้าเก่าเนี่ยเขาได้ใช้ตัวเดิมนะครับ ก็คือเขาซื้อตัวนี้มาอยู่แล้วนะ แล้วคือซื้อเครื่องใหม่มา เพราะฉะนั้นประกันมันจะหมดไม่เหมือนกันนะครับผม โอเค แต่เรามาดูเรื่องของสเปคกัน สเปคครับ i5 ครับ 12400F 6 core 12 thread นะตัวนี้ แรมครับจะเป็น 16 จิกนะครับ Kingston Fury นะครับ 16 จิก bus 3,200 นะทุกคน ส่วน M.2 ครับ ขนาด 256 จิกนะครับ เป็น NVMe นะครับ read speed ที่ 3,500 MB นะทุกคน อ่ะเมนบอร์ดครับ ASUS ครับ Prime H610 MEDDR4 นะครับของ ASUS นะ ส่วน Power ครับ Aerocool ครับ 600 วัตต์ 80 พัทนะครับผม อ่ะ อันนี้จะเป็นสเปค ส่วนการ์ดจอครับ RTX 3060 Ti RTX 3060 Ti นะครับ แรม8 จิกนะครับ GDDR6 นะ ตัวนี้เป็นการ์ดจอของ EVGA EVGA เนี่ย มันดีตรงที่ว่า ไม่ว่าการ์ดของคุณเนี่ย จะอยู่ในสภาพไหน จะมีเกลือเยอะแค่ไหน จะมีสนิมเยอะแค่ไหน EVGA ก็รับเคลมครับ EVGA นี่ขึ้นชื่อเรื่องประกันเทพอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเอาไปเล่นจนเกลือขึ้น มันก็เคลมได้ นี่แหละคือข้อดีของการ EVGA โอเค ทุกคนมาเรามาดูตัวเครื่องกัน ผมบอกเลยว่าใหม่ครับ และสวยมาก ผมว่า 21,500 บาท ตัวนี้อยู่ที่ 21,500 บาท ผมว่าคุ้มนะกับสเปคที่ได้ คุณจะได้ RTX 3060 Ti แต่ตัวนี้กล่องไม่มีนะทุกคน กล่องการ์ดจอเขาไม่มี แต่กล่องอย่างอื่นเส้น CPU เอยอะไรพวกเนี้ยจะมีหมดนะครับ เคส Thermaltake ครับ พัดลมดูดออก 1 ตัวนะฮะ เคสตัวนี้จะไม่มีไฟเลยนะทุกคน จะมีแค่เป็นสีดำๆโทนมืดๆนี้เลยสำหรับสายที่ไม่ชอบไฟเลย ผมคิดว่าตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์นะ มันไม่มีไฟอะไรเลย มีพัดลมดูดออกตัวเดียว และกระจกเปิดปิดได้แบบนี้นะครับ เคสตัวนี้ผมขายหลายตัวแล้วนะ ของ Thermaltake เนี่ยสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไป test เกมกันดีกว่า เดี๋ยวผมขอตัดวิดีโอตอนนี้ไปก่อนนะ เพราะเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไป โอเค เดี๋ยวผมไปเจอกันในฮอกวอตส์เดี๋ยวผมขอ setting อะไรก่อน ตัดครับ อ่ะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในฮอกวอตส์แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู setting กัน แต่ผมเซตไว้แล้วล่ะ อันนี้นะครับ DLSS นะครับ เปิดอยู่ที่ Quality หน้าจอที่ใช้ test จะเป็นหน้าจอ 2K นะครับ 2560 คูณ 1440 นะ วันนี้ผมจะ test 2K ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่า 3060 Ti เนี่ยมัน เราก็เคย test Full HD กันมาแล้วไอ้ Full HD เนี่ยมันลื่นอยู่แล้วล่ะแต่เราจะ test ตัวที่มันใหญ่ๆจะไอ้จอที่มันใหญ่ๆละเอียดขึ้นมาระดับกลางๆแล้วกันที่ 2K นะทุกคน อ่ะ DLSS เปิดนะครับ อยู่ที่ Quality นะ พวก Motion Blur อะไรพวกนี้ผมเปิดหมดนะครับ VSync ปิดไปแล้วนะทุกคน อ่ะ Quality Preset ครับ อยู่ที่ Ultra นะ Ultra หมดทุกอย่างเลย Ultra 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 หมดนะครับ Ray Tracing ปิดนะทุกคน Ray Tracing ปิดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูเฟรมกันก่อน อ่ะ อันนี้คือเราอยู่ในป่านะครับ อย่างที่เห็นครับเฟรม ตอนนี้การ์ดจอครับทำงานอยู่ที่ 96 97%แล้วนะครับ องศาครับ 72 องศา 72 องศาเนี่ยผมบอกเลยว่าการ์ดเย็นนะ เพราะว่าอะไรนี่คือเรามีกระจกนะทุกคน แล้วพัดลมดูดออกมีแค่ตัวเดียวนะ ข้างหน้ามันไม่มีพัดลมนะครับ อันนี้คือผมปิดไปเลยนะ ปิดกระจกไปเลย แต่จริงๆถ้าเปิดออกเนี่ยมันก็จะเย็นขึ้นนะครับ อาจจะอยู่ประมาณ 60 นิดๆแต่นี่เราปิดไปเลย เพราะว่าเราจะ test ให้เห็นความร้อนที่แท้จริงไปเลยว่า เพราะว่าคนเนี่ยซื้อไปเล่นเขาก็ปิดกระจกเล่นกันอยู่แล้วล่ะ อันนี้พัดลมดูดออกแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่มีพัดลมดูดเข้าทางข้างหน้านะ เพราะว่าเคส Thermaltake ตัวนี้เขาจะแถมพัดลมแค่ตัวเดียว แต่ไม่เป็นไรผมบอกเลยองศาขนาดนี้ปิดกระจกด้วยถือว่าปกติมาก พูดง่ายๆเรียกว่าเย็นเลยดีกว่า ถ้าเราเปิดกระจกออกก็ 60 กว่าๆครับ ง่ายๆเลย อันนี้ตอนนี้เราอยู่ในป่านะครับ เฟรมก็ 60 ครับ 60 61 อาจจะมีตกมา 58 บ้าง โอ้ยไอ้นี่มันอึดจังวะจะโดนหมาป่ากัดตายแล้วเนี่ย อันนี้ปรับ Ultra จอ 2K นะทุกคน ความละเอียด 2K ปรับ Ultra เฟรม 60 นะ 60 61 64 ประมาณนี้ คิดว่ามีโดดไป 70 ด้วย ผมคิดว่าก็อาจจะราวๆประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะมากไปกว่านี้แล้วล่ะ เพราะ 2K เนี่ยค่อนข้างที่จะกินสเปคกว่าด้วยแหละ แต่ถ้าเราไปเล่นในจอ Full HD ก็เพิ่มขึ้นครับ ก็อยู่ประมาณ 70 น่าจะอยู่ประมาณ 80-90 ประมาณนั้น ไม่น่าจะเกินนี้ หรืออาจจะเกินแล้วแต่นะ ต้องไปลองดู แต่ผมคิดว่าที่เราเคย test กันเฟรมก็ 80-90 ป่ะ ประมาณนั้นเนาะ เพราะเรา test 3060 ไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ Ti ตัวนี้เป็นตัว Ti ผมพูดผิดเลย 3060 Ti เรา test บ่อยอยู่ครับ ได้อยู่ฮะ เล่นได้ไหมเล่นได้ครับ สบายเลย หรือถ้าใครอยากจะลด setting ลงมา แล้วมันเป็นอะไรของมันอ่ะ ชักกระตุกอ่ะ แล้วเกมออกมาหลายเดือนแล้วเนี่ยโหยังมี NPC bug อีก <laughs>
Accio. Incendio.
โอเค ผมคิดว่าอยู่ในป่า Ultra ด้วยจอ 2K ด้วย frame drop สุดที่เห็นครับ 59 แต่ที่เห็นยืนยืนกันเลยเนี่ย ก็ประมาณ 61 65 อาจจะมี 70 80 บ้าง เป็นบางช่วงนะ แต่ยืนเห็นบ่อยสุดจะอยู่ที่ 60 70 ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปที่ Hogsmeade กันต่อดีกว่า วันนี้เราเร่งนิดนึงนะ เพราะว่าผมถ่ายด้วยความละเอียดไอ 4K ด้วยแหละ เดี๋ยวมันจะตัดนานนะ ผมก็อยากรีบให้คลิปมันลงเร็วๆ อ่ะโอเคมาพวกเราตอนนี้ Hogsmeade ครับ Hogsmeade frame 80 70 60 ราวๆนี้ เหมือนเดิมฮะ ไม่ต่างอะไรจากที่ test ไปหลายๆทีเลย 70 60 กว่า 70 ประมาณนี้ อันนี้คือเราเดินอยู่ที่ Hogsmeade นะครับ การ์ดจอครับทำงานอยู่ที่ 60% โดด 70% 80% ประมาณนั้น ความร้อนเหมือนเดิมครับ 72 องศา CPU ครับทำงานอยู่ประมาณ 50% ความร้อนก็ 60 60 70 ประมาณนี้ อันนี้เป็น sink เดิมนะครับ สต็อกเดิมมันค่อนข้างที่จะมีความร้อนอยู่แล้วนะสำหรับ sink นี้ sink เดิมของ Intel แต่ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่เป็นปัญหาอะไรนะ โอเค เฟรมก็ใน Hogsmeade จะอยู่ประมาณสัก 60 70 80 ประมาณนี้ ไม่น่าจะเกินจากกว่านี้แล้วล่ะ setting ที่ Ultra นะทุกคนจอ 2K ไปเดี๋ยวเราไปฮอกวอตส์กันครับ สุดท้ายละ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเกมกันแล้วทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปสไปเดอร์แมนกันต่อนะ Miles Morales อีก แล้วก็ Call of Duty อีกหนึ่งเกม เอ้ย ผิด ผมต้องไปโรงอาหาร ผมอยากไปโรงอาหาร เพราะโรงอาหารผมว่าเทียนมันเยอะดี <laughs> มีโดดร้อยให้เห็นด้วยแล้วเนี่ย เราไปโรงอาหารกัน อ่ะ ทุกคนโรงอาหารป่ะ มาละ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงอาหารละ นี่มีเทียน ก็ 90 ครับ มีร้อยให้เห็นบ้าง นิดนึง แป๊บนึง แต่ผมคิดว่านะ ยังไงก็ 70 80 เท่าเดิมครับ 90 80 ประมาณนี้ ไม่น่าจะเกินนี้ 100 มันน่าจะอยู่กับเราแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปแล้วฮะ นี่ไง อย่างที่ผมบอกแหละ ถูกละ เหมือนเดิมครับ 70 ประมาณนี้ 70 80 ไม่เกินนี้แล้วล่ะ น่าจะราวๆประมาณนี้แหละ อาจจะมีโดดร้อยบ้างให้เห็นเป็นบางช่วงนะครับ แต่ก็อาการกระตุกก็แทบมองไม่เห็นเลยนะ มันไม่มีเลยดีกว่า เล่นได้ครับ setting แบบนี้ ถ้าใครที่ใช้จอ Full HD ผมคิดว่าจบครับ <laughs> Ultra เล่นไปเลย อ่ะอาจจะมีตกมา 50 บ้างนะครับ เวลาโหลด map แล้วก็เด้งขึ้นมาเหมือนเดิม โอเค ก็อย่างที่เห็นนะทุกคนว่า Ultra 2K ปิด ray เฟรมอยู่ในป่าก็ 60 70 80 บ้าง Hogsmeade 70 80 60 บ้าง ส่วนฮอกวอตส์ครับ 60 บ้าง 70 80 มีร้อยให้เห็นแป๊บหนึ่งประมาณนี้ ผมบอกเลยว่าชุดนี้จบครับกับความละเอียด 2K เล่นได้ แต่อาจจะไม่ทุกเกมนะ บางเกมคุณอาจจะปรับ Ultra ได้เลย อย่างเช่นนะเนี่ยฮอกวอตส์คุณก็ปรับได้นะครับ แต่เฟรมมันอาจจะไม่แตะร้อยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกเกมนึงกันดีกว่าSpider-Man Miles Morales ตัดครับ ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน Spider-Man Miles Morales แล้วนะครับ และที่ทุกคนได้เห็นเฟรมตอนนี้ 69 70 มา เรามาดู setting กัน setting จอครับยังเหมือนเดิมนะครับ 2560คูณ1440 หรือ 2K นะทุกคน VSync เดี๋ยวเราปิดไปเลย กด E ก่อน DLSS เปิดอยู่นะครับที่ Quality นะทุกคน กราฟิกครับมา Very High ครับ ผมเซตไว้ที่ Preset ผมเซตไว้ที่ Very High เลย และที่สำคัญครับ Ray Tracing ครับ ผม on ไปเลยนะ Ray Tracing อยู่ไหนเอ่ย ดูสิดูสินี่ Ray Tracing on นะครับ Ray Tracing Shadow ครับ Very High ส่วนพวกนี้จะเป็น Ray Tracing จะปรับไว้ที่ Very High หมดเลยนะครับ อันนี้ปรับ Very High ด้วย Ray Tracing Very High ด้วย โอเค ภาพสวยละ ไปเราไปเล่นกันครับ อย่างที่เห็นครับ 2K Ray Tracing เปิดปรับ Very High 70 เฟรมครับ 60 บ้าง แต่ทุกคนอย่าลืมนะนี่จอ 2K นะฮะ ผมว่าเล่นได้ฮะเปิด ray เล่นก็เล่นได้ แต่ถ้าปิดก็เฟรมก็อาจจะพุ่งอีก ผมคิดว่าถ้าปิดเฟรมเฟรมอาจจะ 90 100เลยมั้งเกมนี้ โอเค เรามีเหตุร้ายเกิดขึ้นฮะเราไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะอยู่ไหนอะน้องอ๋อมันจะอยู่บนตึก นี่ไง เอ้ยเอ้ยนี่มันเอาปืนตบเรา ผมคิดว่าก็ เล่นได้ครับ สบายเลย ผมลืมปุ่มมันไปแล้วอะ อ่ะอย่างที่เห็นครับ 70 80 ประมาณนี้ไม่น่าจะเกินนี้แล้วล่ะสำหรับ Ray Tracing ที่เปิดนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองปิด DLSS ไปเลย เดี๋ยวเราจะปิด DLSS กัน เราจะใช้พลังของการ์ดอย่างเต็มที่เลยฮะเราปิดไปเลยครับ ไม่เอาเทคโนโลยี DLSS อยู่ไหนเอ่ย DLSS อ้าวเมื่อกี้กดไปตรงไหนแล้วนะอ่ะกดอันนี้ก่อน โอเค DLSS ตอนนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Setting ยังเหมือนเดิมนะครับ Very High Ray Tracing Very High ไป ก็ต่ำลงนะ ประมาณ 10 กว่าเฟรม เกือบ 20 เฟรมประมาณนั้น ถ้าปิด DLSS ก็จะอยู่ที่ 40-50 เฟรมครับ ประมาณนี้อ๋อเท่จริงเลย โอเคไป เดี๋ยวเราปิด Ray ครับ เดี๋ยวเราปิด Ray ไปเลย เดี๋ยวเอา DLSS คืนมาก่อน เพราะผมคิดว่าเกมนี้เราเปิดเล่นได้ฮะ แต่ว่ามันก็แปลกเหมือนกันนะ <laughs> บางตัวที่เรา test กันปิด DLSS กับเฟรมเยอะกว่า บางตัวปิดก็เฟรมน้อยกว่า เออไม่รู้จะเอายังไงของมัน อ่ะครับผมเราปิด DLSS ไปเลยครับ Shadow DLSS Shadow ก็ปิดฮะ อ่ะ เห็นไหมอย่างที่ผมบอกจริงๆด้วย เวลาเราปิด Ray Tracing ไปครับ เฟรมครับเป็น100ฮะ107เฟรม120เฟรม อันนี้ที่ 2K นะครับ ผมว่าจบฮะทุกคน ถ้าใครอยากเปิด Ray Tracing เล่น แล้วก็เปิด DLSS ช่วยได้ครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้เห็นเลย 70-80 ประมาณนั้น แต่ถ้าปิด Ray ครับ ปิด Ray 2K เหมือนเดิม Very High เหมือนเดิม 100 ครับ มีสูงสุดที่เห็นเมื่อกี้คือ 120 เลย แล้วก็ต่ำสุดก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 80-90 เฟรม แต่ยืนนิ่งๆอะครับ ยืนนิ่งๆก็อยู่ประมาณ 80 90 100 ประมาณนี้ที่เห็นนะที่เราเล่นกันเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปอีกเกมละ เดี๋ยวไป Call of Duty Warzone 2.0 ครับ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะ ต้องหาห้อง Warzone ตัดครับ ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน Call of Duty Warzone 2.0 แล้วนะครับ อันนี้ผมเจอห้องละ มา 18 วิครับ เรามาดู setting กันก่อนเร็วก่อนที่มันจะโดดกัน หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ 2K 2560 คูณ 1440 นะครับ อันนี้ DLSS นะครับ ผมเปิดอยู่ที่ Quality นะทุกคน แล้ว Preset Quality Preset ผมปรับไปที่ Extreme เลย โอเค เดี๋ยวดูก่อนปรับอันนี้ยังปรับแล้ว โอเค แรมครับ กินไปอยู่ประมาณ5จิก6จิกครับตีไปแต่แรมมันมี8จิกพออยู่แล้วสำหรับเกมนี้ จริงๆแรม8ก็พอแล้วล่ะสำหรับเกมทุกวันนี้นะ แต่ในอนาคตก็อาจจะซดแรมกันเพิ่มไปอีกนะ เป็นเรื่องปกติตามวิวัฒนาการของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ครับตอนนี้ที่เห็นอยู่บนเครื่องบินครับ97เฟรมทุกคนการ์ดครับ74องศาโหลด 100% 99% เลย CPU ครับ 35% ครับการโหลดร้อนที่66องศาอ่ะอันนี้คือการปิดเคสนะครับปิดกระจกนะแรมการ์ดจอครับใช้แรมตอนนี้ไปอยู่ประมาณ7จิกแล้วไปเดี๋ยวเราเตรียมโดดลงกันครับ80เฟรมครับ90เฟรมครับประมาณนี้ผมบอกเลยว่า จบครับสบายเรา test กันมาหลายรอบแล้วล่ะ 2K อ่ะมันเล่นได้อยู่แล้วฮะหายห่วงอยู่แล้วเกมนี้แต่ FiveM ผมจะไม่ได้ test นะครับวันนี้ เอ้ยใครยิงหลังกูวะโอ้โหมีคนยิงหลังไอ้จีนนี่อีกแล้ว แหมจีนเนี่ยมันเปิดโปรยิงกูเนี่ย จีนนี่ไม่ได้นะจีนเนี่ยน่าเป็นห่วงนะเล่นทุกเกมโปรทุกเกมเลย นะครับเฟรมครับจะอยู่ราวๆ80 90 100ประมาณนี้ แต่เห็นบ่อยๆจะเป็น90เฟรมนะทุกคนเดี๋ยวเราไปแก้แค้นไอ้จีนแดงเมื่อกี้นี่กัน ไม่รู้มันอยู่ไหนละผมจะ MP7 ลูดหัวมันเนี่ย จะลูดได้หรือเปล่า เมื่อกี้มันโดดมาแถวนี้อ่ะท่านผมเห็นละ เอ้ยจับจิบหายละจอมันดันมืดเลยมองไม่เห็น เฮ้ย นี่ไงมึงเปล่าวะอ้าวไอ้นี่แหละโอ้โหขอแก้หน่อยเถอะรู้จักว่าโดดยิงอะน้อง โอเคราวๆนี้ครับ90 100หนึ่งเฟรมราวๆนี้เลย ผมคิดว่าไม่น่าจะ เพิ่มกว่านี้แล้วล่ะอาจจะประมาณนี้แต่อย่าลืมนะทุกคนนี่ 2K นะครับในนี้มีคนนี่ เฮ้ยมันไม่เอ้ยจะปะเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยว อ่ะโอเคอย่างที่เห็นนะเฟรม90 80ประมาณนี้ไม่เกินนี้สำหรับ Warzone 2.0 อ่ะเดี๋ยวผมโหลดอีกทีแล้วกันเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันนานแล้วผมถ่าย 4K ด้วยไงเดี๋ยวจะอัพโหลดนาน กว่าคลิปจะได้ลงก็1 ทุ่ม 2 ทุ่ม แล้วให้คลิปมันสั้นนิดนึงอ้าวไอ้นี่นี่ว่าไม่จบหรอกมึงกับกูอะ บอกแล้วมึงกับกูไม่จบกันหรอกวันเนี้ย โอ้จ้าจ้าจ้า นี่ไงเมื่อกี้มึงยิงกูใช่ไหมยิงกูใช่ไหม เด้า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 ฮะเด้า ให้มันรู้ว่าใครเป็นใครโอ้โหมันเจอชุดเวลหนึ่งชุดทหารเล่นใหม่เล่นด้วยแหละ มันน่าจะแค้นผมอยู่ฮะแต่มันคงไม่เจอผมแล้วล่ะ โอเคก็อย่างที่เห็นนะครับเฟรมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมออกหนีมันก่อนนะให้มันหัวร้อนไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดู CPU Z กันก่อนออก อ่ะนี่นะครับ i5 12400F นะครับ6 core 12 thread นะทุกคน Alder Lake นะเมนบอร์ดครับ ASUS Prime H610 MED4 นะครับ แรมครับ16 จิกนะ bus 3,200นะครับ การ์ดจอครับ RTX 3060 Ti นะครับ อันนี้8 จิก GDDR6 นะครับ มีอะไรจะดูไหมฮะอันนี้อันนี้ดูไปก็ได้ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นคะแนนนะครับ โดยรวม CPU Multi Thread ครับ 4,900 กว่า 4,960 ครับ คะแนน Multi Thread อ่ะ เดี๋ยวไปดู Single Thread กัน Single Thread น่าจะอยู่ 690 กว่าคะแนน 698 คะแนน อีก 2 คะแนนก็ 700 แล้วนะ นี่ 99 เป็นไง อ้าว ตก <laughs> อ่ะ 695 คะแนนสำหรับ Single Thread ส่วน Multi Thread 4,965 คะแนน Gen 12 ก็ไม่ได้ว่าไม่แรงนะ ถึงแม้จะมี Gen 13 ออกมาแล้ว แต่ก็ยังแรงอยู่นะครับ มาเรามาดูเครื่องกันก่อนปิดคลิปนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆเลย การ์ดจอก็มันจะมีคราบนิดนึงนะ เป็นการใช้งานนะครับ อาจจะมีคราบตรงเหล็กตรงนี้บ้างนิดนึงนะทุกคน แต่มันไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว เพราะความร้อนที่เรา test กันที่ปิดกระจกด้วย ก็มากสุดที่ผมเห็นคือ 74 นะทุกคน แต่ตัวเครื่องใหม่มาก ตัวเครื่องเราใช้เพิ่งซื้อมาเนี่ย เดือนที่แล้วเองเดือนเมษายนนี่เองวันที่ 20 เท่าไหร่นี่แหละเดี๋ยวผมเขียนรายละเอียดเอาไว้ แต่การ์ดจอเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมคิดว่าเนี่ยเจ้าของเก่าเขาอาจจะกำหนดทุนมาเท่านี้แหละ เขาก็เลยได้ซื้อการ์ดตัวนี้มานะทุกคน โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ มันยังใช้งานได้ดีอยู่ตามผล test เลย ราคาตัวนี้ครับ 21,500 บาท 21,500 บาท หากท่านถือเงินอยู่ในมือ 21,500 บาทเนี่ย ท่านซื้อตัวนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าคุ้ม แต่ถ้าท่านไปซื้อมือหนึ่งงบ 21,000 ท่านก็อาจจะไม่ได้เท่าตัวนี้นะ ผมบอกก่อนเลย แต่มันจะแลกมาด้วยกับการ์ดที่สภาพไม่กริบเท่าไหร่ แต่ก็ผมคิดว่า 21,000 ถ้าประกอบมือหนึ่งผมคิดว่าแพงกว่านี้หลายบาทอยู่ ก็ลองไปจัดกันดูว่ามันต่างกันเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าน่าจะหลายพันเลยแหละ โอเค ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับตัวนี้ 21,500 บาท หากผมพูดไม่สุภาพผมต้องขออภัยด้วยสวัสดีครับ